คนดูมากมายแต่ยังไม่ได้กด sub อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับผมให้ถึงห้าร้อย
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
อือหือ เอล อี จัดจัด ฝั่งนู้นนะ <laughs> โคตร เอล อี เลย อ่า welcome to โหมดใหม่ Welcome to โหมดใหม่ โหมดที่ต้องฆ่ากันให้ถึง สองร้อยห้าสิบ แต้ม ทำไงก็ได้ให้มินเนี่ยนฝั่งเราอะเข้าประตูฝั่งนู้นให้ได้แค่นั้นแหละ แล้วเราก็จะได้แต้ม เปิดไปก่อนเลย ระวังข้างนะ ระวังข้างซ้าย ใจเย็นน้องบ่าว ตีเป็นวอ โอเควางกาว ฮาซาคิ เฮ้ย ลึกเกินไหน ตัน อือหือ อือหือ อืม เฮ้ย อย่ามาท้าฆ่าฉัน กินก่อน นี่จะมาฟาร์มป่ายกันเนี่ย
อยู่เลนไปก็ไม่ได้อะไรอ่ะ
ได้ไง ได้คะแนนไง
ก็ขีมันหมดให้ทำอะไรอ่ะ ก็มายืนเดินเต้นเต้นไอ้เยอะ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 เนี่ย
อืม
ได้อะไรไหมอ่ะ
โหมดง่ายๆ โหมดสั้นๆ อืม สั้นๆแบบได้ใจความ ติดคนตายกันก็ไม่ได้
ไม่บวกทำไมเนี่ย
ไอสัตว์ยาโอ อืมอืมอืม เยสเชือดเฉือน หน่วย support ครับ
โดนนั่นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คาตาจะมาปั่น
ตีหมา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 
เฮ้ยโอ้โหโยนี่กูเอาเรื่อง
หมดก็ตีหมา
กลับบ้านกัน
เอาไปทำเพชรอะไร
จะแหลมนะแอด แม่งให้ตอด เซตเข้า อืม ขอแล้วกัน
ดูดไม่ทัน
พี่น้อง
ดูดเลือดไม่ทัน
ศึกพี่น้อง อันนี้อะไรเนี่ยคาตา
Five minutes later.
อืม เอาเอาติไปฝากเพื่อนเอาติไปฝากเพื่อนนะ ชิบหายละ โอ้ย เกือบตายครับ
เมื่อกี้จะแฟดแต่กดผิดปุ่ม
แม่ สกอร์ดีวะ หนึ่ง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 ศูนย์ โอเค ต้องให้มินเนี่ยนดันเข้าประตูไม่ก็ฆ่าศัตรู
ผมเกรงกลัวกูก็
แอดมันน่ารำคาญเนี่ย
ล้อเล่น
อันติไม่มี อันติไม่มี แต่ได้ assist อยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อือหือ โอเคจบพอดีมินเนี่ยนเข้า เฮียเคการล่อซื้อว่ะ
เออ
ออกไปว่าเนี่ยทารอน
อืมออกอะไรก็ได้ที่ทำให้ อีกฝ่ายตายเร็วอะ ไอ อี
ออก ออกเกม
อืม
ออกดาบหกเล่ม
ดับทองไง
ตายก็ตกเลย
สัตว์สายสร้างบ้านเฉย
เฮ้ยเฮีย
อะไร
มันวิ่งมาแล้ว
เจอก๊อกน้ำ เอา สวยเสิร์ฟให้อย่างดี
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ frame rate frame rate โอ้จะตาย
อย่านะดึงกูไปเพื่อนมึงตายนะ
ถอนสาม โอ้ย โอ้ย ขอกินผลไม้หน่อย มันจะพืช เฮ้ย ไล่กันสุด
เข้าแล้วเข้าไปเต็มเลย
เฮ้ยเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ไปก่อนละ
อติประสานไม่โดน ไม่โดนตัวใครตัวมันเพื่อนไปแล้ว
ไม่ใช่ใส่ลาโซ่ติดไอ้นี่
กลับบ้านละ ติดป้อม
เออโซ่ติดป้อม
มาได้ของ ได้ของเสร็จเล่นเวทต่อ
ใส่ลาเดียววืดโอ้โหไม่ทุบป้อมด้วย
ใส่ลาด เอา โอบกอดแห่งเสรีภาพอืม ใส่ละ นี่เป็นคิว อืม เกือบแผ่น ตุ่มตุ่มอุ๊ยเคยตายด้วย เอา เติมให้งามๆอุ้ยปลาหลงเฉย รีบจบเกมนี้
เอ็ดเคแม่งไม่ตายไอ้เหี้ยเฮมเมอร์
จู่ฝนตกฟ้าร้องเฉยต้องรีบจบเกมนี้ซะแล้ว
เพิ่งตกอ่ะ
ไม่มีคนเปิดมีแต่กูเปิดคนเดียวสินะเนี่ย มีแต่ตัวตามทั้งนั้นเลยนะ
ไปเอา ไปเอา
หายละ อือหือแฟดหลบหมดเลยเจะเช่เล่นคืน อืม เราเล่นคืนด้วยคอมโบ
แน่นอน
อืม มาดิ สวย ไม่ตายครับไม่ตาย ไม่ตายจ้ะเดินกลับบ้านก็ได้
คิวเลยนี่หว่า
เอ้ยลุดโดน
นี่มันติดต่อ
อืมไปลุมแทงกันซะแล้ว ลองเคนเน่น เอา อืมโอบกอดเสรีภาพ แล้วมินเนี่ยนไปไหน อืม ตายยากตายเย็นนะซิง ถอยไป
วุบหลบวุบหลบ วุบ
โอ้ <laughs> อืม Heavy Machine Gun ริวริว
ใช่
มันจะแพ้ มันจะแพ้แล้ว แม่งสกอร์ไม่ไม่ต่างกันเลยนี่หว่า
ใช่
โอเค Assassin เนี่ย What the fuck อาลี
เหี้ย
เขารู้เขารู้
รวยรวย
เอา เวลาเปิดสวน สวย ชนไปที่หน้า
เป็นกูอีกแล้วสินะที่ต้องตาย ไปเมื่อกี้กูก็ตายคน